ครับก็สวัสดีนะครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ผมสมจิตเอี่ยมโอภาสนะครับ เอ่อ ก็ วันนี้จะมาพรีวิวแสงนะครับ จะมาพรีวิวแสงนะครับ Convoy S สอง พัทนะครับ ตัวนี้ ก็ จะทำเป็นหลอด เอส ที สี่สิบ ดีโดมนะครับ ตัวนี้จะให้แสงพุ่งนะครับ จะใช้คมเรียบนะครับทำให้แสงมันพุ่งได้เยอะนะครับ ก็เราจะเป็น ไฟท้ายนะครับ สวิตช์ท้ายแบบมีไฟสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้สีน้ำเงิน แล้วก็มี แม่เหล็กท้ายนะครับแม่เหล็กท้ายใช้งานได้จริงนะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับใช้งานได้จริงนะครับไฟฉายไม่เปลี่ยนโหมดนะครับ ติดแน่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแสงกันเลยครับ ครับนี่นะครับไฟฉายของเรา ก็ พระจันทร์นะครับข้างบนเป็นพระจันทร์ข้างล่างก็เป็นไฟจากหน้าต่างบ้านนะครับ สีเหลืองนั่นพระจันทร์นะครับ มาดูไฟฉายของเราอ่านี้โหมดหนึ่งนะครับ ติดที่โหมดหนึ่ง โหมดหนึ่งก่อน นะครับ โหมดหนึ่ง เปิดได้นานนะครับผมตั้งไว้ โหมดหนึ่ง เปิดได้นานนะครับ เดี๋ยวโหมดสองหรือเทอร์โบของเรานะครับ โหมดสองนะครับ โหมดหนึ่ง โหมดสองโหมดหนึ่ง โหมดสาม โหมดสองโหมดหนึ่ง โหมดสองอ่า นะครับ ก็ประมาณประมาณนี้นะครับ นะ ฝุ่นมันเยอะหน่อยหน้าหนาวนะครับไม่ใช่หมอกอ่ะอันนี้ไม่ใช่หมอกอ่ะมันเป็นฝุ่น นะครับ ก็ ดูนะครับส่อง เห็นชัดนะครับ ไฟฉายตัวไม่ใหญ่มากนะ อ่าโอเคครับ ก็จบรีวิวแสงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ